Final round งานแข่งแวนการ์ดวีนะคะ ระหว่างคาเงโร่โอเวอร์ลอร์ด และนารุคามิแวนควิชเชอร์ ของที่ร้าน VG card shop เป็นกฎพิเศษนะคะ สามารถใส่ over trigger เบอร์รี่เบอร์รี่ได้
ไปสองใบนะครับ เผื่อไม่รู้ เปลี่ยนสอง
เฮ้ยนี่กูดีใจจริงวะเนี่ย
ใครเรียกก่อนครับ
เปลี่ยน
ไปไหนก็ไปไป
จั่ว ไลท์
ไลฟ์ฟินิก จบยัง
จบเทิร์น
ตัว โอ้เก่งจัดอะ อาทิ้งอ่ะ เปิดห้า ให้ชาย หาใคร
อุ้ยโยนทำไมมันดูแปลกๆโยนถือดาบ
หาสุดหล่อ
น้องชื่อว่าฮิชช็อตดากอนเป็นเพศผู้เป็นเผ่าเฟรมดากอนแคนใคร
น้องชื่อสุดหล่อ ไม่น้องชื่อสุดหล่อ
ยาวอ่อน ไลท์ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ไม่ได้ครับ
จั่วนะไปก็ได้อุ้ยของดีนี่นะ พิชชื่อด้วยพิชชื่อด้วยเผื่อไม่รู้
โอ้ยแมรี่ป่ะ
ยังไม่วางอ่ะ8,000คีนะ
ได้
ไม่มี เหงาอ่ะ
เหงาจังเลย เหงาจังเลยครับ
ต้องการครับ
เอา
รู้เลยว่า
เข้ามา
7
ก้าวไปต่อไปต้องเป็นเกียร์สอง
ใบหลุมเปล่า
สกิลบายครับ
จะบายด้วยเหรอบายเข้าโซนะ
เกียร์สองจริง
จั่วหนึ่งเข้าโซ
เอาจั่วยัง
บาย จั่วหนึ่งบายเข้าโซ
บาย เดี๋ยวจบ
จบเทิร์น
แฟนดอ เพอร์โซนาไล เปิดห้า อย่า
วิ่งหาอะไรโอ้ยแมรี่ป่ะ
ฮ่าฮ่า เก่งจังวะ
วิ่งนี่ภาพวานโนเนี่ยนี่ภาพวานโนแล้ว
จบเธอ
นี่ภาพวานโนแล้ว
ตีไม่ได้
เริ่มแรก
เซอร์ไพรส์
อย่าทำอย่างนั้น วายโคตรกระจอกเลย
จั่ว
วายหลุดไปไงเนี่ย
โอ้ยแมรี่
พอ เปิดห้าหาสาม เอาไหม
ชิ้นมือหนึ่งใบด้วยครับ
อืม ทิ้ง
จบแล้วนะครับ แต่ตัวครับเฮ้ยตัวหลักที่ไหนอ่ะ เหี้ยตัวหลักกู
วันเปิด
สกิลป่ะ
ใบบนมือหนึ่งใบ
อ่า
ไม่มีแถวหน้าจั่วหนึ่ง
อ่า
12
เบามากกระจอกเข้ามา
First check
ปูนโต
Second check
โอ้ยเช็คฮิวทีเกอร์ออกแวนการ์ดยืน20ครับตีไม่เข้า
คอปปี้
จบเทิร์น
เฮ้ยยังมึงหนีครับเหรอ
จั่ว อ้าวเฮียลืมการ์ดชิบหายแล้ว ขอก่อน
เก็บตัวนี้ มี
คาร์บาร์เชื่อหนึ่งบวกคี บวกหมื่นบวกเอ้ยบวก5,000บวกคีนะครับ ตอนนี้ยืนที่18 3คี
วันวิ่งเลยครับ ตอนนี้มี2 4 6 8 10
ไปได้เลยไปได้เลย
อ่ะชาร์จหนึ่ง
26 3คี ลุกไม่ได้
14,000ตีแรงครับ
เซคันด์รอครับสนามกลางเลย
สกิลแข่งสองตีกับได้ก่อน
ตอนนี้
9
30,000
จะเป็น29
42,000 57,000
57,000อันนี้36 46 56มิดโอเวอร์เข้า
มิด โอเวอร์
ตายซะ ฮิวพลัง ฮิวพลัง
เตะกับใต้กอง
ผ่านผ่านแล้ว
ช่วยคุณไม่เไม่เอาเนี่ย
ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลย
ไลฟูบอนโต ไว้
โอ้ยโอ้หลอดมือเป็น10เลยอ่ะ โอ้ยรู้สึกเป็นไว้
จั่วหนึ่ง
ไว้ฟูบัตโต้โคตรเก่ง
ขอ
7ครับ
เสียดายมือน้อย
อันนี้เป็นกระดิ่ง
วันนี้นะครับ
เป็นกระดิ่ง กระดิ่งตัวที่มันบูทพลังจาก
มันบอกถ้าแวน
ขอ เปิดห้าหาสาม
แถวหน้าทั้งหมด
เคยเจอเพื่อนเล่นอ่ะแล้วมันวางสี่ตัวโอ้โหเลย
เอาไปทำไมเยอะแยะ
แรง
ใช่ใช่
เอาไปปลูกบ้าน ทิ้งมือหนึ่งใบ
วางหนึ่งโล หยิบขึ้นมือ แบนเดียวขึ้นไป
22
เบามากเข้ามา
เปิดเช็คคี คีแบนพลังให้นี่
อืม
เซเว่นเช็คบอร์ด
คีพลังโนทิกเกอร์23ครับ เชิญเบาของผมยืน23เลยนะครับ
19 19บวก5,000อ๋อ อันนี้มาทีหลังไม่บวก
14
ไม่เข้า ทิ้ง
จวนหนึ่ง
หนึ่งใบบนมือหนึ่งใบ
ไม่ให้บล็อก
โอเวอร์นี่ให้นี่ทั้งหมดเลย
สกิลแวนควิเชอร์ทิ้งบนมือหนึ่งใบ
คิวตัวบ้าน
ว้าว ตัวอะไรกันนี่เก่งจังเลย
ที่สอง
เฮ้ยกลางอาณาเขตหน่อยดิ
ไปครับ
จั่วหนึ่ง
ตัวนี้มึง
แพ้แน่เลยทำไงดี
โอ้โหยืนเทนาเบาอยู่เลยเนี่ย
คิวตัวบ้าน
วันเปิด
22 23ไดเข้า
จะเข้า
ไดเข้า
ไม่กาด
ไม่กาดไม่เข้าหรอก
บอด
อีอี18บวก23
18บวก23
บวก13
31,000อันนี้ได้ทิกไป 13 23 23บวก5,000 28
มันยืน10มันยืน15มีบาย11 10 13แล้วก็เป็น18แวนลง28
28ได้ทิก38
แวนลงรอบแรก
รอบสอง
18 28 38ได้ทิ้งหนึ่ง48
ไปเลยครับ
ได้ทิ้งหนึ่งใช่ไหม
ได้ทิกหนึ่ง
เป็น48
ผ่านครับ
เออ48 sorry สองคิ สองขี้
ทำไมไม่บอก
ว่าแล้ว
ไอ้
ตอนแรก
แม่งไม่บอกเหลี่ยม มาจริงว่ะ DN
ตัวหลักเขา
วิวัฒนาการย้อนกลับ
ตัวหลักขึ้นมือแล้ว
ออกไปเดียว
คิวของชิลาครับ ลบหมื่นครับ
ฮ่าฮ่าเราไม่ต้องหา D เราไม่หา DN เลยด้วยซ้ำเพราะเราเป็น DN อยู่เลย
แล้วก็ตัวนี้เข้า
คุณมากเหรอ คุณมากอะ
คุณดูถูกนะครับ
ยิง จอหนึ่งเทิร์นเบลพีเอ้ยไม่ใช่เทิร์นเบล อ่ะ
ฮะยิงตัวไหน
ยิงหลังบอกมันยิงได้แค่หลัง
ไม่บอก
ก็บอกว่ายิงหลัง คุณไม่ฟังผม
ใครว่าสนนะครับลบอีก10,000ครับ
บวก15,000
ลบอีก10,000ครับแล้วยืนแล้ว ตอนนี้ติดลบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
28 36ครับ
ติดลบ8,000ครับ
36 2คี
มาอยู่
สองได้
ลบ8,000ครับ
ผมไม่กาด
นี่แน่เอ้ยมาแล้ว
ไหนคีติคอนอ่ะ
เอาไปสองคีพอลดให้ไงลดให้
คิวฮิวไม่ได้
ตัวนี้ถ้าชื่อเหมือนบอร์ดที่อยู่ก่อนหน้าได้ตัวหนึ่ง
ตัวเองไป5,000ครับ14,000ครับ
อืม
เป็นห้า
ขึ้นมา
บวก5,000
เท่าไหร่วะ เมื่อกี้36เป็น46
สุดท้ายไปเลย
พีจี
ทิ้งมือสองใบขอมือสองใบ
อ๋อขอมือสอง
โซ่10ครับ มันบวกหมื่นแล้วก็เมื่อตีเรื่องหนึ่งใบยาโซเกี่ยวสอง
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ก็แตก
46
46
อันนี้เหลือได้เดียว รอบหน้าสูตรได้
23
มือเหลือกี่ใบ
45 57
53เอ้ย4 42 52
ตัวนี้โดน
มึงก็มีให้นี่หว่ามึงก็มีให้นี่หว่า
67เอ้ยเออ67
67
เกมนี้ของไก่เนี่ย
ตายนะ โอเวอร์200ร้อยล้านร้อยล้านเจอหนึ่งเอาไปจ่องชี้
น่าเกลียดจังเลยนะคะคุณเนี่ย
เอาไปจ่องชี้เบาๆโอ๊ยทำไงดีปัจจุบัน
ปล่อยที่บนอุ้ย
โอเคถูกแล้วนี่หว่า
จะมายืน2,000แล้วยืน2,000
ร้อยล้าน
ทำตัวน่าเกลียดนะคะ
ทิ้งมือ
ขอหมื่น
ขอมืออีกหนึ่งใบอุ้ยมือไปเดียวนี่นะเช็คเอ้ยเช็คไม่ได้
คุณโกง
ร้อยล้านสองชี้ไป
ตัวคิวเดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวมาทำตัวสะพานเชียงใหม่ควิเชอร์
จบเลยครับ
เดี๋ยวฟ้ายังมีฟ้านะคะคุณ
ปัญญาอ่อน
ไลท์
โอ้ย
เลเซอร์เฮด
เอ็กเซลอยู่นี่
ขอโทษ
ตามจริงมันต้องวางแบบนี้นะครับ นี่ครับ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ เขาแจ็คกี้ช็อต
ไม่ให้ มือผมเยอะนะครับ
จะเป็น12เป็น25
เขาจะมาทิ้งมือหนึ่งใบ ไปดู ไปดู
สี่ครับ
อ่ะ
ไม่กัด
มันเป็นเลย1 2บวกหมื่น 22,000 3
เบาจังอะ เบาจัดเลย
เฟิร์สเช็คคี
ไปครับ
นี่
แบบเยอะสามแรงครับคุณตีได้อยู่แล้ว
ให้ ยืน13เนาะ
ใช่13
เรื่องนี้กลาง
มีอะไร
ไม่ต้อง
ข้างนี้ second check
9 ใบ
30,000เลยแล้วเหรอ
ก็โซ่ครับ
ปล่อยครับแรงเกิน นิ้วครับ
ไปดีครับขึ้นมือครับ เลือกทิ้งมือหนึ่งใบ
เจกี้17บายบนมือหนึ่งใบ ไม่มีแถวหน้าจั่วหนึ่ง
17
17
ห้าอะไรนะ
13อันนี้ได้ถิกมา 18แล้วก็เปิดไป1,026
หนึ่ง damage หยุดสองตัวฮิวพลัง
มากกว่าในโซ่ครับ
อีอี
จะได้บวก
เข้าโซไม่ได้
แล้วก็นั่นกับ
เท่าไหร่ครับ22,000
การ์ดครับ การ์ดครับ
22,000เข้า
การ์ดการ์ดการ์ด
ครับ
จัดมาเลยครับเดียว คีบอะไร
7ครับตัวหนึ่ง
Imaginary Gift for 2มันจบแล้ว
อืม
สบายสามครับ
ไม่กี่ใบครับ
ที่พลัง
โอ้ย
25
เดี๋ยวผมไม่จำได้เลย
ระเบิด อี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 
ของลูก
อีอี
แฟนเปิด
เอาเบาๆก่อนนะ
ผ่านได้ไหมครับอันนี้
นี่นะนี่นะ
31,000
51,000
ทำไม51,000
ระเบิดสองตัว
ไอ้ตาย
จอหลังนี้
มิว
ก็โซ่
มิว ตายไม่ได้
ขี้พลัง
น่าเกลียด
รถแกเอาไปเลยสาม damage
ลืมหล่นเนาะ
โอ้ย
สอง
ที่มือสามครับ
อย่าทำตัวครับ จบแล้ว
สบายสบาย
อย่ามาทำตัวครับ แพ้เลยได้ไหม